มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาเมณฑกปัญหาฉัฏฐวรรค ฆฎิการะปัญหาที่หก ถามว่าที่ตรัสว่า เรือนช่างหม้อฝนตกไม่รั่ว ฝ่ายกุฏิพระพุทธกัสสปะนั้นฝนตกรั่ว ถ้าเช่นนั้น วาสนาช่างหม้อมิดีกว่าหรือ ราชาอาหะ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามปัญหาอื่นอีกว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณ สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์ มีพระพุทธฎีกาตรัสประทานไว้ว่า ภิกขเว ดูรานะภิกษุทั้งหลาย เรือนนายช่างหม้อผู้หนึ่งนั้น รื้อหลังคาเสีย หลังคาเป็นอากาศเปล่าอยู่ประมาณไตรมาสสามเดือน ในภายในวสันตฤดู ฝนตกลงมาจะได้ถูกต้องหาไม่ได้ ปุณจะพนิตัง ครั้นมาอีกหมายเล่า สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้ามีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ภิกขเว ดูรานะภิกษุทั้งหลาย พระกุฎีของสมเด็จพระกัสสปะสัพพัญญูเจ้า โอวัสติ ฝนตกต้องรั่วรดลงได้ ธรรมดาว่าอานุภาพของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแล้ว ก็ประพฤติเป็นไป สมดังพระทัยพระพุทธองค์ทรงปรารถนา นี่แหละ สมเด็จพระมหากรุณาเจ้าของเรา มีพระพุทธฎีกาประพาสเป็นสอง โยมพิเคราะห์ดูไม่ต้องกันเลยพระผู้เป็นเจ้า ตกว่าถ้าพระพุทธานุภาพนี้ประเสริฐจริง ทำไมวาสนาช่างหม้อนั้นจึงยิ่งไปกว่า นายช่างหม้อจะมีวาสนาประเสริฐกว่าพระพุทธานุภาพทีเดียวหรือ จะเชื่อเอาพระพุทธฎีกาซึ่งตรัสก่อน พระพุทธฎีกาตรัสภายหลังจะผิด ครั้นจะเชื่อพระพุทธฎีกาภายหลัง พระพุทธฎีกาก่อนก็จะผิด อายังปัญโหอันว่าปริศนานี้ อุภโตโกติโกเป็นสองเงื่อนอยู่ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ฆฏิการะบุรุษเป็นช่างปั้นหม้อ เรือนไม่มีหลังคา ฝนฟ้าและน้ำค้างไม่ตกต้อง เป็นอัศจรรย์อันยิ่ง ส่วนพระกุฎีของสมเด็จพระกัสสปะสัพพัญญูนั้น ฝนรั่วรดได้พระพุทธฎีกานี้ตรัสจริงอยู่ แต่ทว่าคติการะช่างหม้อนั้นศีลวามีศีลห้ารักษาเป็นนิจ ศีลมิได้ด่างพร้อย แล้วมิหนำซ้ำรักษาศีลแปดเป็นอุโบสถศีลด้วย กัลยาณธรรมโมมีกัลยาณธรรมประพฤติธรรมอันชอบ อุตสันนะกุศลมูโล ประกอบด้วยกุศลมูลอันหนาแน่น อุตสาหะปรนิบัติบิดามารดาซึ่งมีจักษุมืดมัวมองไม่เห็น อยู่มาวันหนึ่งคติการะช่างหม้อนั้นไม่อยู่มีผู้มารื้อเอาหลังคาไปมุงกุฎีของสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าเสีย โดยไม่ได้บอกให้ช่างหม้อนั้นรู้ แต่นายช่างหม้อนั้นเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส จะได้เสียอกเสียใจ สอดแคล้วกินแหนงอย่างไรหาไม่ได้ กลับปีติโสมนัสชื่นชมยินดีในกุศลนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงได้อานิสงส์เสวยวิบากผลในปัจจุบันเห็นทันตา เป็นทิฏฐธรรมเวทนี ฝนน้ำค้างแดดลมมิได้ถูกต้องหลังคาเรือน เหมือนมุงขึ้นไว้ให้ดี เป็นอัศจรรย์ดังนี้ใช่ว่าคติการะช่างหม้อนั้นจะมีอานุภาพยิ่งไปกว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าหามิได้ มหาราชะขอถวายพระพร สมเด็จพระไตรโลกนาถ จะรู้หวาดไหววิการไปด้วยอันตราย คือฝนฟ้าแดดลมน้ำค้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นธรรมดาหามิได้ สิเนรุราชาวิยะ เปรียบดุจเขาสิเนรุราช พายุใหญ่จะฟันฟาดให้มากกว่าแสนกว่าหมื่นกว่าพันณจลติเขาสิเนรุราชนั้นก็ไม่ได้รู้หวาดหวั่น สาคโรวิยะ ถ้ามิฉะนั้น ดุจหนึ่งว่ามหาสาครที่มีห้วงอันลึก แม้ว่าคงคาจะไหลมามากกว่าแสน ก็บ่ห่อนรู้เต็มรู้วิการไป ยะถามีครุวนาฉันใด ตถาคโตสมเด็จพระศรีสรรเพชญพุทธเจ้านั้นจะได้วิการไปด้วยอันตรายต่างๆคือน้ำค้างน้ำฝนแดดลมหาไม่ได้ อุปมาเหมือนเขาสิเนรุราชและชาติมหาสมุทรอันใหญ่นั้น คติการะช่างหม้ออะไรจะมามีบุญวาสนาปูนปานสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เล่า ประการหนึ่ง ที่สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์ มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า พระกุฎีของสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ารั่วได้นั้น เป็นด้วยสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงพระดำริไปตามพระพุทธประเวณี ด้วยว่า สมเด็จพระชินสีเจ้าอันได้ตรัสรู้แล้วเสด็จเข้าสู่ปฐโมกมหานิพพาน ล่วงลับไปแล้วทุกๆพระองค์นั้น ย่อมประพฤติให้เป็นประโยชน์สองประการคือจะให้มนุษย์นิกรชนทั้งหลาย ได้มีโอกาสถวายจตุปัจจัยเพื่อเป็นมูลค่า หรือแสวงหาต้นหญ้าและใบไม้ มากระทำถวายพระองค์ อันเป็นกุศล ยังสัตว์ให้พ้นไปจากทุกขติภูมิประการหนึ่ง คือจะมิให้ผู้ใดใครผู้หนึ่ง ล่วงเข้ามานินทาติเตียนพระองค์ว่า พระองค์เจ้าแสดงปาฏิหาริย์หาเครื่องเลี้ยงชีวิตดินทรีย์ ไม่เป็นอันสมควรประการหนึ่ง เพราะเหตุฉนี้ สมเด็จพระมหามุนีบรมกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ทรงกระทำปาฏิหาริย์ บันดาลให้พระกุฎีหายรั่ว กลับคืนดีด้วยพระพุทธานุภาพใช่ว่า พระกุฎีของพระองค์เจ้านั้น จะรั่วโดยพระองค์ไม่สามารถจะบันดาลให้หายเป็นปกตินั้นหาไม่ได้ มหาราชะ ขอถวายพระพร ประการหนึ่งถ้าแลว่าสมเด็จอมรินทราธิราชก็ดี ท้าวมหาพรหมก็ดี หรือสมเด็จพระกัสสปะเจ้าเองก็ดี จะพึงเนรมิตบันดาลพระกุฎีนั้นให้หายรั่ว ก็จะประกอบด้วยโทษ เป็นเหตุให้มหาชนกล่าวข่มขี่แซงใส่ใครพระองค์ว่า สมเด็จพระสัพพัญญูทรงกระทำกรรมอันหยาบซึ่งเป็นโลกธรรม คือธรรมอันเป็นหน้าที่ของสัตว์โลกทั่วไป หาสมควรแก่พระองค์ไม่ เหตุฉะนั้นไซ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกัสสปะเจ้า จึงทรงงดไว้ไม่ทรงกระทำให้หาย ข้อหนึ่งเล่า สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่ทรงขอวัตถุสิ่งหนึ่งประการใด ด้วยพระองค์มาทรงพระปริวิตกว่า แม้จะไม่มีวัตถุบริโภคใช้สอย ความเลื่อมใสอย่างไรจะพึงมีก็หาไม่ได้ เหตุฉะนี้ พระกุฎีของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธบพิตร ฝนจึงรั่วรดได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีได้ทรงฟังพระนาคเสนวิสัชนาชนี้ ก็มีน้ำพระทัยสิ้นสงสัย สาธุการแก่พระนาคเสนดุจนัยยะที่วิสัชนามาแล้วแต่หลังนั้น คติการะปัญหาเป็นคำรบหกจบเพียงนี้